สวัสดีครับ ช่องโอปป้าพ่อลูกอ่อนครับก่อนอื่นเนี่ยดูคลิปจบแล้วรบกวนกดแชร์กดหัวใจด้วยนะครับ จะได้บอกต่อกันไปนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามอยู่นะครับ แล้วก็คลิปนี้ครับอย่างที่สัญญากันไว้นะครับ พอดีเพิ่งไปงานข้างนอกนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็รีบทำคลิปให้เลยนะเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาครับ มาดูคลิปกันคลิปนี้จะสอนในเรื่องของการหลายๆคนเนี่ยกรอกใบคำร้องทวงหนี้เรียบร้อยแล้ว ได้เลขทวงหนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เพิ่มเอกสารนะครับ การแนบไฟล์เอกสารเนี่ยแนบได้ง่าย ๆ เลยทำอย่างไรไปดูกันครับ เรามาเริ่มคลิกนะครับที่หน้านี้กันเลยนะครับ นี่ลิงก์นี้เข้าไป เสร็จแล้วนะครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็แคปชั่นเนี่ยครับตรงนี้นะครับ รหัสนะครับกรอกไปตรงนี้นะ แล้วก็เข้าสู่ระบบกันไปเลย เสร็จแล้วครับสำหรับใครที่ยื่นไปแล้วนะครับ ก็นะฮะ จะได้หน้านี้มานะครับ ใครที่ยื่นไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ยื่นเนี่ยก็คือเข้าหน้านี้ถูกต้องไหมแต่ทีนี้เราจะมาสอนเพิ่มเอกสารนะครับสำหรับใครที่เพิ่มเอกสารไม่ได้นะครับ แต่ยื่นคำทวงหนี้เรียบร้อยแล้วได้เลขทวงหนี้แล้วล็อกอินเข้ามานะครับ จะมาเจอหน้านี้เลย จะมี3หัวจะมีหัวข้อเนี่ยตามนี้นะครับ ทีเนี้ยให้เราเข้าไปที่ค้นหาคำทวงหนี้ครับไปเลย เสร็จแล้วให้ใส่รายละเอียดเลขคำขอครับ ชื่อบริษัทนะครับ ของเราบริษัทอาคเนย์นะครับ เลือกไปเลยครับ นี่อันแรกบริษัทอาคเนย์ประกันภัย อันนี้เลขคำขอทวงหนี้ที่เราได้มานะครับ ขึ้นต้นด้วย SEI นะครับ เสร็จเรียบร้อยจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ไปขั้นตอนต่อไปก็คือคลิกที่เลขคำขอนะครับ ตรงนี้ มาหน้านี้แล้วเห็นไหมครับทุกคน ถ้าใครต้องการแก้ไขข้อมูลที่พิมพ์ผิด พิมพ์เลขกรมธรรม์ผิด เข้าอันแรกเลยนะครับ แก้ไขข้อมูล ส่วนใครอยากจะพิมพ์เอกสารนะครับ อยากขอใบคำร้องทวงหนี้นะครับ ที่เราส่งเอกสารเสร็จแล้วนะครับ เลือกพิมพ์เอกสารได้เลยจะขึ้นดาวน์โหลดนะครับ แต่เราจะแนบไฟล์เอกสารถูกต้องไหมครับ เราไปหน้านี้เลยครับ ส่งเอกสารเพิ่มเติมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เราก็เลื่อนลงไปด้านล่างได้เลยนะครับฟึบ เห็นไหมครับ ตัวเพิ่มเอกสารกดเพิ่มไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกนะครับ นี่เป็นไงเขาจะมีให้เลือกหัวข้อใบรับรองแพทย์ หรือว่าเราจะส่งผลการตรวจติดเชื้อโควิด หรือจะส่งต้นฉบับกรมธรรม์คุณก็เลือกแล้วคุณก็แนบไฟล์ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วถ้าคุณแนบไฟล์เสร็จนะครับ มันจะขึ้นว่าสำเร็จนะครับ นี่เห็นไหมผมทำให้ดู นี่เห็นปะครับเลขคำทวงหนี้เรา แล้วก็เลือกเอกสารเลย ฟึบเสร็จแล้วก็อัปโหลดไปเลยนะครับ ใครส่งผิดส่งซ้ำไม่เป็นไร หมายเหตุระบุไปเลยครับว่าเราอัปเดตเอกสารใหม่ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกมันจะขึ้นว่าสำเร็จครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วกดเอกสารนะครับ เอ้ยกดพิมพ์เอกสารได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอป้าพ่อลูกอ่อนครับ